สวัสดีค่ะ พบกับน้องพัดอีกแล้ววันนี้นะคะ น้องพัดพามาชมบ้านเดี่ยวอำเภอสันกำแพงตำบลต้นเปานะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ยังไม่รวมห้องนอนของแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำของแม่บ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่เนี่ยมากถึง 171.2 ตารางวาด้วยกันเลย เป็นหลังมุมนะคะ บ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ เป็นบ้านนอกโครงการนะคะ ข้อดีก็คือจะไม่มีค่าส่วนกลางเลย แล้วด้านหลังของบ้านเนี่ยยังมีบริเวณเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะต่อเติมทำเป็นสระว่ายน้ำได้นะคะ แล้วก็ ทางโครงการเนี่ยตกแต่งสวนได้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามน้องพัดเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นโซน living นะคะ โซนห้องรับแขกของเราก็จะมาพร้อมกับโซฟานะคะ แล้วก็มีโต๊ะวางทีวีนะคะ แล้วก็แถมทีวีไปให้ด้วย ถัดมามุมนี้นะคะก็จะเป็น ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็เป็นโซนห้องครัวฝรั่งนะคะ ถัดมาจะเป็นครัวไทยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำแม่บ้านนะคะ แล้วก็ห้องนอนของแม่บ้านนะคะ หรือถ้าเราไม่มีแม่บ้านเนี่ยเราทำเป็นห้องเก็บของก็สะดวกดีนะคะ ซ้ายมือนี้นะคะจะเป็นตู้ built-in ตู้อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นตู้ชั้นวางรองเท้า ชั้นล่างของเราเนี่ยจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ถัดมาจากห้องน้ำนะคะ ออกมาเนี่ยจะเป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ ซึ่งติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ทำได้นะคะ นี่จะเป็นห้อง master bedroom ของเรานะคะ ก็ตกแต่งมีที่นอนพร้อมอยู่เลยนะคะ มี chandelier ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้า built-in มีทีวีนะคะ แล้วก็ติดแอร์ให้ลูกค้าแล้ว อันนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำของเรานะคะ จะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ จะเป็นแบบซ่อนเนาะ ก็จะมีให้ทุกห้องเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณ terrace สามารถทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ ตกแต่งพร้อมอยู่ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มี chandelier ด้วย ด้านข้างนะคะ สามารถ take view เป็นวิวภูเขาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะต่อเติมทำสระว่ายน้ำเนี่ยก็ take view สระว่ายน้ำไปด้วยเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำ ที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ 4 แล้วก็มี built-in นะคะ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดผ้าม่านให้แล้วทั้งหลังเลย มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลย แล้วก็เนื้อที่เยอะมากเลยนะคะ 171 ตารางวา ราคาเพียง 7 ล้าน 5 ซึ่งบ้านในเชียงใหม่เนี่ยหาได้ยากมากแล้วนะคะสำหรับบ้านที่มาพร้อมเนื้อที่เยอะขนาดนี้ และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์แบบนี้นะคะ สนใจโทรเลย 095-558-4289